สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรนัย มาเข้ากล้องขยายกำลังสูง แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ เรามาดูพระที่มี ความงาม ความเด่น ความสวย เอกลักษณ์เฉพาะตัว บางครั้งเราดูพิมพ์นี้มันก็จะคล้ายคลึงกันกับ พิมพ์ลุงพุธนะครับ องค์ดังในตำนาน องค์ครูในอดีต เป็นพระที่เรา นำมาเปรียบเทียบ กับ องค์ที่เรา มีอยู่ เราก็มักจะเทียบเคียง กับองค์ท่านนะครับ ถึงจะ เทียบเคียงแล้ว ไม่เหมือนไม่สวยไม่งามก็ไม่เป็นไรนะครับ เพียงแค่ว่าเรามีครู ศิษย์มีครูก็เหมือนงูมีพิษนะครับ ศิษย์สารพัดครูก็เหมือนงูสารพัดพิษ ท่านว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆ อย่างองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่จริงๆนะครับ นี่เราดูซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังนี่ก็ อวบใหญ่สวยงาม เราดูภาพรวมก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดู กล้องขยาย เราดูซุ้มระฆังเป็นไงครับเพื่อนๆ ซุ้มระฆังเนี่ย ซุ้มระฆังในเนื้อเนี่ยม้วนเข้าไปด้านในเลยนะครับ เราเห็นปลายพระบาทเห็นไหมครับเพื่อนๆ เป็นลักษณะฝ่าเท้านะครับเนี่ย เนี่ยฝ่าเท้า เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวร ซุ้มระฆัง ก็โดดเด่น ขอบประตูแก้ว ขอบกระจก เส้นวาสนา หลายท่านก็เรียกกันไปนะครับ ก็คมชัด เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย คมชัดเลยนะครับ ฐานสิงห์นี่ก็ตกท้องช้างนะครับ โบราณท่านว่าตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับ เห็นขาสิงห์ลำไร เรามาดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับด้านข้าง ด้านข้างนี่โอ้โหแบบปีแยกแตก นี่แหละครับ พระแท้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ย คลาสสิกเลยนะครับนี่ ปริแยกแตกล้าวลานนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ รอยปริแยกรอยแตก เราดูมุม ดูทั้งสี่มุมเนี่ย ดูมุมไหนก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันเห็นไหมครับเนี่ย รอยปีแยกรอยแตกขององค์ท่านเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราลอง นำท่านมาสัมผัสดูด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ องค์นี้เป็นปูนเปลือกหอยสุกนะครับเพื่อนๆปูนเปลือกหอยสุกนี่คลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับ เราลองอาราธนาท่านสัมผัสดูด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับจะเป็นยังไง ก็อยู่ที่เราสะสมนะครับเพื่อนๆเราสะสมมาแบบไหนเราก็ ดูตามนั้นนะครับ เพราะเพราะเรามีองค์ความรู้ด้านนี้เราก็ต้องศึกษาแบบด้านนี้ ศึกษาเฉพาะทางนะครับเพื่อนๆเราดูด้านไหนเราเป็นแบบไหน นะครับเราก็ พิจารณาดูนะครับเพื่อนๆตามที่เราได้ศึกษามา เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่โน้มเอียงมาพองามนะครับองค์นี้ ไม่ถึงกับกระโดดใส่นะครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ เพื่อนๆดูดูให้ทันนะครับ เป็นการโน้มเอียงมาของปลายท่านนะครับ ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย โน้มเอียงมาพองาม เท่านี้แหละครับเพื่อนๆกำลังพอดีนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมี ไม่ต้องกลัวการพิสูจน์นะครับเพื่อนๆใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะครับ น้ำขมิ้นลง แม่เหล็กดูด เจาะมวลสารดู สิ่งเหล่านี้มันมันอยู่ที่ตัวเรานะครับ อย่างองค์นี้เพื่อนๆดู เป็นพิมพ์ใหญ่จริงๆนะครับสวยงามเดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายกำลังสูงเพื่อนๆดูไปพร้อมกันนะครับ เราจะได้เห็นว่าด้านไหนท่านเป็นแบบไหนนะครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้สัมผัสได้รู้ได้ครับ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆนี่คือ สมเด็จวัดระฆังนะครับ เรามาดู ดูพระพักตร์ท่านก่อนนะครับ แม่เหล็กนี่ดูดนะครับองค์นี้ เรามาดู ที่เราเรียกว่า นี่นะครับเหมือน เหมือนหลุมผิวดวงจันทร์เลยนะครับนี่เป็นหลุมเป็นบ่อถูกต้องไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ดูการ พลิ้วสะบัดของเกศเห็นไหมครับ พลิ้วสะบัดมาทางด้านซ้ายเราฝ่าองค์พระพาดผ่านซุ้มระฆังไปเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ เนี่ยเราเห็น เส้นขอบกระจกเส้นวาสนา เส้นประตูแก้ว แล้วก็มีหลุมมีบ่อ เหมือนผิวดวงจันทร์นะครับเพื่อนๆดูซอกรักแร้เป็นไงครับ เนี่ย ม้วนยุบย่นหดก็ไปหาเนื้อแขนด้านในนะครับ เนี่ยเป็นฝาเป็นฝ่าเท้าเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เป็นพระบาทเนี่ยเป็นฝ่าพระบาทนะครับ แล้วเพื่อนๆดู ฐานสิงห์นี่ เราเห็นขาสิงห์ลำไรทั้งสองข้างนะครับ แต่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเนี่ยตกท้องช้างนะครับแท้เลยนะครับลักษณะอย่างนี้ ดูเนื้อปูนเปลือกหอย ปูนเปลือกหอยสุกนะครับเนี่ยคลุกเข้าด้วยผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆยิ่งดูใกล้เนื้อก็ยิ่งฉ่ำนะครับ เราดูไปพร้อมกันเลยนะครับ สวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะองค์ท่าน ดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย งดงาม เห็นไหมครับความฉ่ำของน้ำมันตังอิ้วเนี่ย เขาไม่ได้อยู่จุดเดียวนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ ปีแยกแตกออกเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเราดูฐานนะครับ ฐานหมอนรองสิงห์นะครับเนี่ย ดูสิครับ เนื้อปูนเปลือกหอย เนื้อปูนเปลือกหอยสุกนี่แหละครับ นี่เราเห็นใสๆนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆเนี่ย ใสๆนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ เนี่ยเป็นไงครับด้านข้าง ด้านข้างนี่รอยปาดเห็นชัดนะครับนี่เราเห็น เม็ดพระธาตุนะครับผุดขึ้นในองค์พระนะครับ งามลึกซึ้ง ดูอีกข้างนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย งามแบบ ศิลปะ การปาดการตัดของท่านเนี่ยเหมือน เอาตอกนะครับมาปาด ดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย งามเกินคำบรรยายนะครับ เราดูทุกมุมนะครับดูด้านใต้ฐาน เพื่อนๆดูนะครับเม็ดพระธาตุเป็นแผ่นเลยนะครับ เม็ดหินอ่อนเม็ดเบลอเกิดขึ้นมาอย่างไงเนี่ยครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำเนี่ยเห็นชัดนะครับเรามาดู ภาพรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูหลุมดวงจันทร์นะครับ ดูทุกจุดดูทุกมุมนะครับเพื่อน เห็นไหมครับปูนเปลือกหอยมุกก็เป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ย ปูนเปลือกหอยมุก ดูสิครับ เราดูเนื้อเนื้อที่ฟูเลยนะครับปูนเปลือกหอยเก่านี่ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนี่เหมือน ฟ้าบันดาลเลยนะครับปีแยกนะครับเพื่อนๆดูรอยปีแยกนะครับ ดูรอยปีแยก เป็นไงครับเพื่อนด้านข้าง ปีแยกแตกออกร้าวรานนี่แหละครับ ของแท้เลยนะครับ รอยปูไตนะครับเพื่อนๆดูดูรอยปูไตนะครับเนี่ย รอยปูไตของแท้ดั้งเดิม เป็นแบบนี้นะครับ เป็นความงามที่เป็นศิลปะนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวร มีคนติดต่อมา สอบถามว่า ในคอมเมนต์พ่อใหญ่มหาจะ คือช่วงนี้ยังนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ยังไม่ได้รับพระสองพระนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่มหาเองก็ เช้าจดเย็นก็สอนหนังสือเย็นกลับถึงบ้านก็ ไม่มีเวลาที่จะ จับพระของเพื่อนๆมาส่องมา ให้เราได้เห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับช่วงนี้ก็ รู้สึกว่า กลับถึงบ้านไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วก็นี่แหละครับเอาพระของเรามีบ้างไม่มีบ้างนี่นะครับ มาทำคลิปนะครับ แต่ของเพื่อนๆ เอฟ ซี สอบถามมาว่าจะเอาพระ ส่งมาให้ดูดูด้านไหนบ้างนะครับ ด้วยความเคารพนะครับตอนนี้พ่อใหญ่มหายังนะครับยังยังไม่ได้รับ สองพระนะครับ เพียงแค่ว่า อยากจะนำพระที่ตัวเองมีนี้มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆดูด้านข้างเป็นไงครับเนี่ย ด้านข้างนี่แหละเขาเรียกว่ารอยปีแยกนะครับ รอยปีแยกด้านข้างนะครับ ดูแล้วสวยงามนะครับรอยปีแยกรอยปูไต่เห็นไหมครับนี่ รอยปูไต่ก็เห็นชัดนะครับ รอยปูไต่ วันนี้พ่อใหญ่มาให้ดูเต็มอิ่มเลยนะครับ ไปช้าๆเรียนรู้ สัมผัสมุมมองกัน ด้วยตาของเราเองนะครับนี่ ดูสิครับเพื่อนๆนี่ ดูดูพื้นสิครับ เนื้อบอบช้ำเลยนะครับมีรอยเล็กรอยใหญ่ รูเล็กรูใหญ่เนี่ยผุดขึ้น ในท่ามกลาง ระหว่าง เนื้อพระนะครับ เราดูนะครับเพื่อนๆเนี่ย สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ใหญ่จริงๆนะครับพิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับนี่ สวยงามนะครับเพื่อนๆเราดูสิครับ งามแบบธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้นะครับเกิดขึ้น ตั้งอยู่ได้ดับไปนะครับเพื่อนๆเห็นก็พิจารณาให้ดีนะครับ ราคาหนึ่งล้านกับราคาสิบบาทเนี่ยก็ เป็นเงินเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราคนส่องพระ คนดูแลพระคนรักษาพระ ต้อง ศึกษาให้รู้แจ้งนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เพื่อนๆดูแลเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ